อย่าเพิ่งจ่ายเงินให้คนโทรมาหาคุณทวงค่าไฟแนนซ์แล้วอ้างว่าเป็นตำรวจหรือเป็นอัยการเด็ดขาดถ้าคุณพลาดเพราะไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ เคสนี้เกิดขึ้นจริงกับหลายคนมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับสายกริ๊งกริ๊งนะคะบอกว่าเฮ้ยมีนัดค่าเช่าซื้ออ่ะนี่จากอัยการหรือจากตำรวจนะคะ ให้มาเคลียร์ซะเชื่อได้จริงๆป่ะ เพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตาม และหลายคนกำลังเจอสิ่งนี้และไม่รู้ค่ะ อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ การที่ผิดสัญญาเช่าซื้อเนี่ยคือมีหน้าที่แค่จ่ายเงิน ซึ่งถ้าเขาจะฟ้องเอาเรื่องเรียกเงินจากคุณจริงๆเนี่ยเขาเรียกเป็นคดีแพ่งนะคะ ต้องไปฟ้องที่ศาลค่ะ นอกจากจะมีการไกล่เกลี่ยเจรจากัน แต่คนที่มีอำนาจเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่เกี่ยวเลยกับอัยการตำรวจนะคะ ต่อให้แบบเป็นคดีอาญาที่ตำรวจหรืออัยการมาเกี่ยวข้อง เขาก็จะออกเอกสารมาหาคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกคำฟ้อง เขาติดต่อกับคุณทางนั้นแค่นั้นค่ะ ตามกฎหมาย ไม่มีอำนาจและไม่มีสิทธิ์โทรมา เรียกไปคุยส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับกริ้งกร้างจากคนเหล่านี้นะคะอย่างแรกเลยไม่ต้องจ่ายเงินค่ะนะคะถ้าอยากเจรจาจริงๆคือคนที่เป็นคู่สัญญาผู้ให้เช่าซื้อคุณ หรือคนที่รับโอนหนี้มานะคะหรือดูเอกสารนะคะรับมอบอำนาจมาจากคนให้เช่าซื้อค่ะ ถ้าใครชอบความรู้กฎหมายเกี่ยวกับการใช้ชีวิต หรือทำธุรกิจตามช่องครูฉัตรนักกฎหมายใจดีเลยค่ะวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย